สมเด็จพระนเรศของเราพระองค์ท่านสวรรคตรที่ใดกันแน่เรื่องนี้เอกสารแต่ละเล่มว่าไว้ไม่ตรงกันนะครับพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาเจิมบอกว่าทรงพระประชวรและสวรรคตรที่เมืองหางหลวงเมืองหางหลวงนะครับเล่มต่อไปพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐบอกว่าทรงพระประชวรที่เมืองหลวงตำบลทุ่งดอนแก้ว นะครับเล่มต่อไปคำให้การชาวกรุงเก่าบอกว่าเทพารักโดนบันดาลให้พระองค์สวรรคตบนคอช้างที่เมืองหางตัมบนเขาเขียวนะครับเล่มต่อไปพงสาวดารฉบับวันวิตบอกว่าทรงพระประชวรและสวรรคตที่เมืองหางนะครับที่เมืองหางเล่มสุดท้ายมหาราชวงศ์พงสาวดาพรพมา่าบอกว่าทรงพระประชวรและสวรรคตที่เมืองแหนเมืองแหนแขวงเมืองเชียงใหม่ นะครับจะสังเกตว่าเอกสารสีซาห้าเล่มบอกไว้ชื่อไม่ตรงกันเลยก็ขอให้เก็บความแตกต่างเหล่านี้ใส่กระเป๋าความรู้ไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ